ปลุกให้ตื่นพรุ่งนี้เหรอ อ้าวทุกคนทุกคนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วตื่นจะตื่นไม่ตื่นเดี๋ยวแม่ลากออกจากเตียงเลยจ้า เดี๋ยวนี้บันไดเลื่อนก็อันตรายนะทุกคนเวลาที่จะก้าวผ่านเวลาที่จะหมดบันไดเลื่อนน่ะที่จะลงพื้นธรรมดาก้าวนะอย่าพยายามให้แบบชนถึงข้างหน้าสุดแล้วเราให้แบบไหลออกไปเองอะยังไงเราก็ต้องก้าวผ่านนะงั้นเดี๋ยวหน้าทิ่มกันเนี่ยอันตรายนะรองเท้าที่เป็นหัวยางหัวกลมๆที่เป็นยางอะอย่าใส่อย่างนั้นแต่ไหนแต่ไรละที่มีเด็กโดนแบบบันไดเลื่อนหนีบบันไดเลื่อนดูดเข้าไปอะจะเป็นรองเท้าแตะรองเท้ายางอะอันตรายมากนะ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะสุดทางเลื่อนหรือว่าสุดบันไดเลื่อนให้ก้าวนะให้ก้าวแล้วก็อย่าเอาเท้าเข้าไปทิ่มไปทิ่มมาอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ตั้งแบบว่า ก็คือต้องตั้งสตินิดนึงเวลาจะขึ้นลงบันไดเลื่อนหรือไอ้ทางเลื่อนที่แบบในสนามบินดอนเมืองอะเดี๋ยวน่าจะมีเลือดกากีทางช่อง8นะคะ on air เดือนกรกฎาคมนะคะไว้อัปเดตให้ฟังนะคะมนตราตะเกียงแก้วทางช่อง7นะคะลัดฟ้าล่าฝันทางช่องวันนะคะแล้วก็พรหมลิขิตหรือว่าบุพเพสันนิวาส2นั่นเองเดือนตุลาคม ที่จะ on air นะเรื่องอื่นถ่ายอยู่ เรื่องพวกนี้ที่พูดไปถ่ายเสร็จหมดแล้ว นะคะเดี๋ยวไว้จะอัปเดตผลงานเรื่อยๆค่ะตอนนี้ถ่ายละครอยู่หลายเรื่องมีรอยรักรอยบาปมีภูลังกามีไร้เดียงสา มีอะไรบ้างเมืองแก้ว เลลาธิดายักษ์ มีอะไรอีกล่ะ มีเรื่อยๆค่ะตอนนี้ถ่ายละครอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีถ่ายเสร็จไปแล้ว 3-4 เรื่องค่ะไปติดตามกันได้เลยนะคะมีเพลิงไพรเพิ่งจบไปนะป่าหนังสือเพิ่งจบไปนะคะเอก MV ไม่อาจเปลี่ยนใจใช่ค่ะ